อาวุธทางไสยศาสตร์ ควายธนู ตำนานควายธนู นักรบจากเงามืด มันไม่ใช่ควายจริงๆ แต่มันฆ่าคนได้ สำหรับหมอผีหรือพระอาจารย์ผู้ช่ำชองในเวทสายดำ มันคือเครื่องรางมีชีวิต สามารถปลุกให้ลุกขึ้นมา ไล่ล่า เข่นฆ่าศัตรูได้จริง ควายธนูเป็นหนึ่งในสุดยอดของของขลัง แห่งแผ่นดินล้านนาและอีสานตอนล่าง สร้างขึ้นโดยการทำพิธีอันซับซ้อนที่แฝงไว้ด้วยเวทอาถรรพ์ มีจุดประสงค์เพียงหนึ่งเดียวก็คือ ปกป้องผู้เป็นเจ้าของ และทำลายศัตรู การสร้างควายธนูนั้นต้องทำในเวลากลางคืน มักเลือกคืนเดือนดับ ที่เงาโลกกับเงาภูตทับซ้อนกัน วัตถุที่ใช้สร้างควายธนูต้องเป็นของมีภูตสถิต เช่น ไม้ไผ่ตรงที่หักกลางดึกโดยไม่ใช้มีด เขาควายเผือกที่ตายผิดธรรมชาติ งาช้างตกมัน บางตำราระบุต้องใช้น้ำมันศพผีตายวันเสาร์ เผาวันอังคาร หยอดที่หน้าผากควายธนูก่อนปิดพิธี จากนั้นหมอผีจะลงอักขระยันต์จุติก่อนจุดเทียนมนต์ปลุกเสกด้วยคาถาโบราณ ที่เชื่อกันว่าเป็นบทสั่งวิญญาณให้เข้าสิงในหุ่นควาย ผู้ที่ครอบครองควายธนูไม่ใช่แค่มีของขลังติดตัว แต่เสมือนมีนักรบล่องหนเคียงข้างตัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อเจ้าของถูกปองร้าย เพียงนั่งภาวนาเงียบๆ แล้วจุดธูปสามดอก เรียกชื่อศัตรู ควายธนูจะออกมาวิ่งล่าศัตรู แต่ไม่ใช่ในโลกของคน มันวิ่งในโลกเร้นลับ ในเงา ในฝัน ในความรู้สึกของศัตรู ควายธนูจึงไม่ใช่แค่ตำนานในนิทานชาวบ้าน แต่เป็นอาวุธทางไสยศาสตร์ที่ยังมีคนใช้จริงอยู่ในบางพื้นที่ แม้ปัจจุบันคนอาจจะไม่เชื่อในเรื่องเหล่านี้ แต่หากคุณเข้าไปในป่าลึก หรือหมู่บ้านชายแดน ที่ยังมีหมอผีโบราณอยู่จริง อย่าเผลอไปลบหลู่ใครเข้าง่ายๆ เพราะคุณอาจจะได้ยินเสียงวิ่งจากสิ่งที่คุณมองไม่เห็น นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ควายธนูสารณังคัจฉามิ จุติมะมะ อิติปิโสภควา อาวุธแห่งเงา ขอออกศึกเดี๋ยวนี้เทอญ